ชา a ิเตอร์ที่26นะครับ Colonization Okay ในแผนนี้ภารกิจของเราคือเราต้องเข้าไปในตัวของปราสาทเนาะแล้วก็ไปช่วยแม่ ocused เมเลียเรากำลังโกรธครับเเพราะว่าถูงนี um ouais. si ้ค no mm ุณ hmm. ัสฆ่าน้องไปจัดการที่เร็วนะดูน้ำเสียงของเมเลีเมลีรีบมากจะไปแก้แค้นแต่ว่าเก็บของมาแล้ว โอเคผมขออนุญาตครับของสักหน่อยล้กันนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วผมใช้อเทมดับไฟไปเยอะมากๆสู้กับนีโคลัสนั่นอะไรอ่ะทำไมย่ออ๋มีีนนี่ดีมากเลยว่ามีคนนาทาง มันเหลือสวีนิกตัวเลยเนะี่ยไม่เห็นจริงเหรอ อ oh, <shit. S 1> โอเยละ่ะพวกเขาไม่เห็นเหรอพวกเขาจะไม่เห็นใช่ไหม <Hey! S 1> นั่งไงตัวเราเป็นแอสซสซินส่วน น้องเรานั้นเป็นสายเวทอืมเก่งมากสวยครับข้อมูลนั่นเหรอรเราจะไปหาวิทาริสแต่ก็ตัวของแม่เรานะมีเขาเดอร์ n อนท n น r o l t a เ g e ตเพื่อเรียกหนูหติดอะไรวะไม่มีอะไร อ่าเป็นโยโฮคอนโทรทาเกตวิสเลดฟูมาโลอิน <deutlich> ดิเตทำไงวะไลฟรีเดม โอเคนั่นแหละครับแล้วก็ววจัดการมองกนเลยอืสุดยอดแต่ว่ากูไปยังไงอ่ะทีเนี้ยเราไปเลยได้ปะไปเลยได้ปะอะไรวะไปได้เลยปะอผมเจ้าบูดกลับกันไปฮะอันนี้มีอีกหนึ่งหลุมนะครับ น่าจะต้องทำเหมือนเดิมผมว่าเฮ้ยใครเห็นวะเฮ้ยมึงอย่าปักอเชี้มันเห็นวะหนูมันจะขึ้นมาฆ่าเราก่อนไปเนี่ยผมว่านี้ใช้เยอะมากกว่าค้าไปหมดเลยกนะันใช้บานเลยฮนะ ไปตรงนู้นไปตรงนี้เอาทำไมอู้จ้ะมาดิขึ้นไม่ได้ฮะเอาไอ้นนี้หมดเลยปะเอ้ยทำไมเออเดี๋ยวนะ อะไรวะงูไงผมก็ต้องฆ่าไอตัวไอ้คนทัางบนหน่อยครับไม่งั้นมันผานแล้วมันเช็คเอาครับ chạy đạo chạy đạo chạy ok, chạy cô chạy đạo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  chạy đó nó có งะหนูมึงอย่าเพิ่งตีกูไปตรงนูน้นไปตรงนูน้นโอเคเอ้ยอย่ายาย่ายายายา,ยาทรรยตเก็บของไม่ได้เลยครับอันนี้ก็เก็บไม่ได้ เ,เก็บได้ยังโอเคเก็บได้ลไป่ยิบหาาแล้วไงอ,อ่ะมันอืมโอ้คไอ้นี่เต็มอีกแล้วเออโอเคเก็บมาก่อนครับไหนเก็บได้ผมไปยามที่จะเก็บให้หมดลนะ เือกเชือกแค่ทำอะไรบ้างวะเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์โอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวนะต้องพยายามดับไฟนะครับมาดิ มีทำไมยังไม่มีมาดิเออวิ่งมามานี่ไปได้ปะโอเคอ่า ไ,ไปคอปมโบมัมพนพาร์ทนี้คือทำได้เหรอยกเหรอแล้วยังไงโหม่ก่อนโอเคหมายมีข้างหน้ามีแค จำโอ้ยหายแล้วนี่มันน่าฆ่านะโอ้ยกดผิดผมอยากให้ชิบหายแล้วมันกลับมา นาใครับ้าขยอีกขยใคอีกอุ้ยนั่นรูมันจะไหนวะเกมสเตลนี่มันใช่ทางผมปะเนี่ยเดี๋ยวนะ ทุนโนอยู่ไหนวะมันยิงผมมาทุกคนนั่นเหรอมันไกลเกินไปนะเนี่ยยิงไม่ถึงเอ ต้องดับไฟตรงนู้นนะครับแล้วก็ต้องควบคุมหนูกลับมาดิส่วนไอ้ตัวไกผมจะฆ่าเลยครับโอเคแป๊บนึงนะ าใช้เราก็ต้องไปไม่ได้ด้วยฮะไม่ไมให้ไม่ให้ไปด้วยโอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนครับแต่ว่าขอเก็บหน่อยแล้วกันหินผมจะหมดแล้ลละ

มันถือคบเพลิงมาผมลืมดูโถเอ้ยกูแคลนกูแคลนกูแคลนแคลนใจมากโอเคดับไปก่อนเลยครับรมันมานี่คร,รับโอเคปิ้งม,มาดิกล้าป่ะล่ะ

แม่งมีครบเพื่อทุกตัวเลยว่ะอ่ออันนี้ครับไม่ได้ครับเดี๋ยวเพิ่งนะผมจะขออนุญาตดับให้หมดเลยครับโอเคแล้วก็ตรงไหนวะจริงๆเราทิ้งน้องทิงงท้งน้องทิ้งน้องไว้ตรงนี้ก่อนดีกว,ว่าผมว่า เดี๋ยวเราวิ่งไม่ได้ทิ้งน้องไม่ได้ครับเราต้องใช้เราต้องใช้น้องมายิงไม่โดนโอเคอืม เฮ้ยสีใหม่ด้วยเหรอเกินไปหรือเปล่าไอ้หนูมาดิกลับมันขาไปเลยครับใช้เยอะมากครับดับไฟเนี่ยโอเคเข้ามาแล้วนะ ต้องดับไฟเหรอน่าจะใช่แะเชือกนี่ล่ะอะไรหาของรอนะ ไม่ควรอย่างยิ่งนะที่เข้ามาในบ้านนี้ถูกไฟไหม้อย่างเงี้ยมีโอกาสสำนักควันตายได้นะครับโอเคครับรัวๆฮะโอ มีอะไรให้เก็บอีกไหมไม่มีแล้วโอเคอันนี้เราสั่งโอเคสั่งโรดิกจัดการได้โอเคเก็บของครับที่ตัวนั้นผมว่าผมว่าผมใช้หินฆ่าได้เลยนะ มันไม่อยู่กับเพื่อนอะนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่านะเฮ้ยมันหันกลับมาว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยมันหันกลับมาดิแกไม่มีหมวก เฮ้ยเดี๋ยวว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 ชิบหายแล้วตายหมดเลยฮะอุ่ยเดี๋ยวนะมีให้คราบด้วยสักหน่อยแล้วกันครับแวะแวะแวะอืมไปทางนี้เหรอทางมันก็น่าใช่อยู่นะผมว่า The chain. Here. You shouldn't. Why? This place. I know it all too well. What is it, Roderick? No. Oh. The cart. Roderick. If we push it to the port, portcullis, it will give us cover. Hugo will be protected behind it. Hey. Leave it, Amicia. What are you doing? <laughs> you can stay back with your brother. โอเคได้จริงๆจริงๆโรดิกเป็นคนคนที่จะเป็นคนผักนะอุ้ยติดเออพวกทหารอยู่ข้างหน้า ชิบหายแล้วผมกลัวโลดีกตายอะทุกคนอุ้ยยิงโดดได้ไงวะเนี่ยจริงเราควรหลบไปเฉยวะโรดริถ้าเาลมัไปีาลิสัจะเราี่ฮูโก้จะดกปก้อยู่ห้ิง คือเราหลบไปเฉยได้ป่ะทุกคนว่าเราจะรอดไหมลบลบโรดีอย่ากังอย่าเป็นห่วงเฉยเลยเด็กน้อยชิบหายแล้วผมว่ามีดาไม้แน่ทุกคนโอ้ยคนลุกคือเราพีคไม่ได้ฮะมันโอกาสตายสูงแต่ผม ไม่อยากให้โรดิกตายเขาผมเลือกขอที่จะช่วยแล้วกันนะทุกคนเคออโรดิกโรดิกแม่งเอ้ย ไอ้เชี่ยมึงโคตรบ้าเลย <c oughs> ผมจะเออื้โ, <c oughs> โอเคชัดเจนแล้วทุกคนผมไม่สามารถที่จะช่วยโรดิกได้ไงผมก็ต้องหลบ <c oughs> หลังเดอคาร์ดคันคน,น,นี้คร <c oughs> ับหรือว่าไอ้รถลากคันนีน้เนาะแล้วก็จัดการ <c oughs> พวกอยู่ใต้ด <c oughs> ินเท่านั้นเอ้ยพวกอยู่บนพื้นเท่านั้น พวกคนธนูผมไม่น่าจะจัดการได้โอ้ยดาไม่แล้วกูไม่นะหรือว่าโรดิงมันตายเราจบเอ็นบอกว่าเนี่ยแบทเอนดิ้งแล้วเฮี้ยผม ไม่ไม่เราอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นแบดเอนดิ้งทุกคนโอ้ยไอจงมีความหวังครับโอ้ยโอ้ยไอ้ยัยเลยไม่รู้มีตัวไงชิบหายแล้วทำไมกูตายเยอะจังวะทำไมผมตายเยอะจังวะ h ูก o w i l l be p r o t e c t e d behind it. Hey! l e งมันเฮยท i ้งม a นไปนะมิสเ i ียคุณกำลังทำอะไรอ r ู่อ้างห s ังกั a พ d ่ชายขอ e คุณฉักำลังผล l กดันโรด y กซช่นด้วยนายครเป็นหูถ้าจะช่วยนะเป็นหูเป็นตาให้พอปกป้องพวกกาดที่เข้ามา ทหารอยู่ข้างหน้าเปิดไหมต้องลองหลังเข้าเลยครับเพราะว่าครั้งก่อนมันมีหลังมาโอเดี๋ยวลงไปข้างล่างมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะโอเคหลังจะมานะครับ เี่ยนนี้คลาบไปได้ด้วยหลังมายัางวะโอเคน้องบอกแล้วว่าหลังมาอืาาอุ้ยยิบหายแล้วหลังไม่รู้

ิบหายเลยไงยูโกโกย่อแขนถือไปก่อนชิบหายผมว่าโรดิกไม่ไปแน่เลยว่ะนั่นไง This can't be happening. Melly, please, no. Those bastards have to pay. I'll make them pay. Our priority is to stay alive and stay together. That's why Roderick and Arthur sacrificed themselves. Just leave me alone. She's right, Melly. Oh, Roderick. He's gone, Hugo. Hugo? He's resting now. ไปสบายแล้วตอนนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอผมขอพขักวันที่นี้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนสำหรับพาร์ทที่เท่าไหร่วะอืมสำหรับพาร์ทนี้นะครับไปต่อประเด้จริง,ก,งกับการจากไปของโรดิกขอบคุณทุกคนที่ติดตามและชมมากนะครับไว้เจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าครับผม ทุกวันนี้ขอตัวไปร้องให้ก่อนยบ๊ายบายครับ,บผมเจอกันครับ